สวัสดีครับพี่น้องนะครับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ
น้ำสิหมูสวมคนกับห้องน้ำว่างอยู่คนนั้นขึ้นไปดอกหักแต่
อีพ่อ
ไปขี่ปั๊มน้ำมันผม
ห้องแรกกันป่ะพ่อ
เออ
โอ้ยผมจมมือขึ้นละ
ยังพ่อเป็นคนไปล่างให้พ่อล่างเขาบ่ดอกกูล่าง
โอ้นะครับมีอีแม่เดี๋ยวยังสู้กินเนาะมื้อนี้เนาะ อีแม่ป่นปลาทูติแม่มื้อนี้
ปนปลาลูก
โอ้ป่นปลาดุก โอ้มันก็ของแซ่บนี่แหละเนาะนี่ พี่น้อง มันขึ้นลอยน้ำมองลองเลยเนาะเนาะ
เอาน้ำขึ้นมาขึ้นนี่กับ พากันได้แหกัน
เออ
นำผลตัว
ครับ ว่าอองลองอองลองพุ่นละมันขึ้นกับอีแม่
ปลาไหลมาเลยเนี่ย
ฝนตกพี่น้องมื้อนี้แดดดีครับครับพี่น้องครับบ่สิบ่ตกหรอกครับมื้อนี้
ปวดโป่งมัน
โอ้พี่ตาเสียบแต่ละตาพี่น้องเบิ่ง
เอ็ม
ใส่น้ำบ่นี่
ใส่จ้ะ
บ่ใส่น้ำบ่อิ่มกันนี่เนาะ <laughs> คนปลาทูพี่น้องเอ้ยเสียบสมผัก
ปลาดุกบ่แม่นปลา
โอ้เด้ <laughs> คนปลาดุก ครับ มีตำบักหุ่งบ่มื้อนี้ มีตำหุ่งบ่แม่มื้อนี้
ฮะ
มีตำหุ่งบ่
มี
โอ้ตำหุ่งก็มีคือเก่าเด้อพี่น้อง ขาดบ่ได้ครับ โอ้
ถ้าได้จบโตขนมไปนำหาเต็นท์บ่เห็นเลยบ่ได้กางเต็นท์อยู่นะ
ดี
ตามมีคนเอาเต็นท์ทั่วลงอยู่
บรรยากาศแรงๆครับพี่น้องครับ
เอาว่าถึงกลาง
นี่นะ
ของเทียบมันก็ได้กินเยอะ แค่มีแค่เก่งหนารถสำหรับเวลาเหี่ยวเวลาอย่างนี้
ป่นปลาทูป่นปลาดุกเจอมื้อนี้ ของแซ่บครับพี่น้องครับผมอยากไปตลาดไปหาผักกันนะ
ยังก่อนเมนูยัง
ป่นปลาดุกครับ
นี่ผัก
ต้องไปตลาดผมไปตลาดกันครับ
โอ้ยหลายโพดนี่แต่ไอ้ร้านขาย
เอามากินกับป่นปลาดุกจังน้อยแล้วก็แล้วแล้วนะ
กับเขาวเหล้า
ซื้อผัก
งั้นครับ
ผักกาดเกาหลี
ผมไปใส่ปลาแดกมาจับกินก็บอกกินไว้ก็ได้
ป่นปลาดุกได้พอมั้ยเนี่ย
เนี่ย
ป่นปลาดุกแซ่บครับ
โอ้มันคน
ไปตลาดไปหาผักมากินครับป่น
ขาย
ครับพ่อเนาะ แซ่บดิอันบ่มีผักเก่าสิบ่แซ่บเด้
เอาว่างเลย
เก็บผักแต่ผมไม่เก็บไว้ก็มู่
เขาว่าง
หลายแซมตลาด
เขาว่างตลาด
สดนี่มีหลาย
แม่นเดี๋ยวผมไปเบิ่งผักกัน
เพื่อนเหี่ยวเขาเดินๆเลยโทรหาแซมมาแล้วย้อนแก้ว
เล่นปลาแดก
ต่อไปแซมเราเพื่อนนี่เนาะ
ผมนั่งนี่นะรถเห็นคนเขาเต้นไปงี้ แล้วท่านพ่อเขาเห็น
หิวเขาอีพ่อหิวเขาขึ้น
หิวเขาเลยโทรหาแซมกันนะว่า
อะไรผมมากินน้ำมือเก่าผมหิวเพื่อน
ว่าตอนหัวเขามากินน้ำกันนี่
แม่นครับ นี่ก็สิเอาใส่กล้องไว้เก่ามื้อเด้อมื้อนี้เล่นดนตรีมาหิวอีกเชื่อผมนี่
แล้วย้อนแก้วแซมนี่มาเพื่อนนี่
อ๋อเอากล้องขอไปเสียเอาไปเนาะ ไปหาเบิ่งของเขากันพี่น้อง เอาของเขาไปใส่เนาะ ป๊าด
อยู่เลยพอเสียบเอ้ยว่าตักก็ยังกินกัน
ครับ
ว่าปนปลาเถอะ ปนเราไป
กำลังสิแล้วอะ มันเล่า
ไปลูกใจ
โอ้ตาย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 
ตายพอทันพอ2 นาทีเนี่ยตายลงเลย
ว่าอยู่ในเตาว่าอยู่ในเตาเผาทัน
ผู้ใดอยู่ในทั้ง
เอามาบอก
เสียวเงินให้พร้อมเราผูกแขนให้พร้อมให้เป็นพระพุทธเจ้า
ไอเอมี่เอมี่เอมี่อยู่ไหน
เป็นไอ้ช่วงรถขนาดนั้น
ครับ
เอาแม่1,000หมดเลยนะ
บ่
เอาแม่ เขาปนมา เอาไปเพิ่งเอา เขาสวยทักพระเจ้าเขาลงมาแล้ว เขาบอกเกียร์เลยนะ ปั่นคนนี้มันจะปั่นเลย
ไอหากล้องเขาอยู่ไอหลงเรื่องกล้องเขาไปใช่ปะ
เอ้ยเดี๋ยวว่า โอ้โห
มันเขาไปใส่เนาะบัดนี้เนาะ ป๊าด FC เอามาฝากที่พ่อ
กินบ่
โอ้ย กินข้าวสิกินข้าวอยู่ยานท้องเสีย มันแรงสิเดินทาง
เอาสักหน่วยอยู่
ครับ โอ้ พ่อถามป่นปลาดุกป่ะ
ให้แม่ไปเบิ่งอยู่
เจ๊ใช่เหรอดิ
เจ๊เขาแล้วเขาแล้วอะไร
ครับโอ้ยได้ผักกินกับผักพอดีครับพี่น้อง
เออผักพอดีผักก็มาตะบัน
ผมสิย่างไปตลาดไปเบิ่ง
ต้องหยัง
เบิ่งผักอยู่
นี่บอกแกบ้านของพ่อเนี่ย
ครับ
อันนี้ผักบุ้งมันลวกกันละมันทั้งรส
เจ๊
เอ้ย
โอ้ละมาเป็นลวกอีหลี
ต้มสุกแล้ว
ครับ ตื่นแล้วพี่เดิน เออ เป็นผู้ใดน้อนี่เนาะคือบ่ของคน
โอ้จักเอาไปเปลี่ยนเสื้อกันก็พันไปเสียเอ้ยจะไปยังไม่ยัง
คือบ่เอามาตากแดดนี่ คนรับจ้างนี่แหล้วบ่เอามาเฮ็ดให้เขา
เออนั่นงานแหละ
เจ๋ง
อันนี้อีกมือบ่วางนี่เก็บเห็ดเที่ยงเลยอยู่นี่
เห็นบ่ กินเม็ดเฟียงได้เนาะ
แกงเลยเห็ดอยู่ในหัน
ย่างไปตลาดก่อน เก็บเห็ดเก็บเห็ดสอนไปหาซื้อน้ำกิน
ไปซื้อหยังมากิน ตำหุ่งตำนี่เด้
เองนะบอก ให้นุชตาม
ฮะ
ให้นุชตามสู้กินบ่
แม่น
ไป โซ่ฝีมือตำบัก เดี๋ยวเราลองใหม่กันได้สิตัก
เอามันไก่คนครับ เที่ยวไปเหี่ยวให้นี่ได้หน่อย ห้องกีกกีกอยู่ โอ้ย ว่ามันหนีมาไกลบ่เหี่ยว มันยังนำมาเนาะ ย่างลงไปใกล้สิฮอดเฮา อ้า เต้นมันจะไปเหี่ยวหันเด้อ ผู้ใด ได้ยินเสียงอะ โอ้ย ไหลลงขันปานใดมาแล้วเนาะ
อันนั้นเด้ ตำเด้ แต่มันแดดเด้
ไปเหี่ยว
แซ่บเด้อ
นี่ไว้
น้องมานะไปทำอะไร นั่นแหละลูก ตรงนั้นแหละ นำเลยลูก นำเลย โคก โคกยังมีแม่เปีย
ฟันผ่านี่
เอาฝานหูก่อน โอ้ แซ่บๆ เลย
จัดให้แม่ค้าส้มตำนะเนี่ย เนี่ย จานชามเตา
เสร็จละ เดี๋ยวถ้วย เดี๋ยวซื้อถ้วยก่อน แม่ถ้วย
เอาว่างไว้นั่นล่ะ จับเอาเลย
คนกระตุกเขาเรียนว่า
<laughs>
เขาว่าปากไม่ได้ด่าเขา เขาเฝ้าว่าเป็นปี
ป่นปลาทู พ่อ มั่งเลย พ่อฮ้อนติ พ่อฮ้อนบ่
บ่
มันเป็นหนาอยู่เนาะ อันนี้เนาะ บ่ฮ้อนดอกว่า
มีพัดลมอยู่
ครับ ครับพี่น้องนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันแล้วกันนะครับ เด้อ ถ้าเขาสิตำบักหุ่งก่อนพะนะ ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ